เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นลงได้ เห็นไหม มันละลายแป๊บนึงก่อน นี่ค่อยๆค่อยๆ tapering ก็คือค่อยๆทำให้ไฟมันค่อยๆผ่อนตอนท้าย มันเล็กมันใหญ่ยังไงอะนะเนี่ยเห็นไหม ร้อนๆก็ไม่บาน เห็นไหมครับ ครับ ไฟ DC ให้มาปรับตรงนี้ ค้างเลยนะ เปิดเพาเนี่ยพี่จำไว้เลยนะครับว่ามันจะมีไฟสูงกับไฟต่ำวิ่งสลับกัน ประโยชน์ของมันคืออะไร มันก็ลดความร้อนลงชิ้นงาน ไฟสูงเนี่ยมันก็อยู่ไอ้บนยอดภูเขา สมมุติเราใช้ไฟสูงที่ 120 ถ้าเราใช้ไฟต่ำอยู่น้อยเลยอ่ะก็เท่ากับว่ามันจะไม่มีผลเลย นึกออกไหมครับ มันจะเหมือนอารมณ์แบบว่าเรากดเชื่อมเองแบบแต๊ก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 แบบเนี้ย ตัวถัดมาตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอยากให้แนวเกตมันกว้างแค่ไหนหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมอธิบายแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าพี่ปรับมาทางเนี้ยเยอะ 80 เนี่ย มันจะกว้าง ก็คือไฟสูงมันจะออกมาทำงานเยอะมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ปรับมาน้อยเนี่ยแนวเกตพี่จะแคบ ผมปรับมาแค่ 10 แล้วก็เฮิร์ตผมปรับไว้ 2 ก่อน นะครับ มา เนี่ยเสียงมันจะกระชับ อันนี้คือไฟ 120 แล้วก็ base amp ต่ำๆ base amp อยู่แค่นิดเดียว แล้วผมให้มันออกมาแค่ ให้ไฟสูงมันออกมาแค่นิดเดียวนะครับ แค่ 10% เดี๋ยวผมจะปรับไอ้เกตแบบเนี้ยให้มันใหญ่ โดยการไปปรับที่ปุ่มนี้ มันอยู่ 10% ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น 30% นะพี่ดู จากที่มันปับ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 มันก็จะกลายเป็นป้าบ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  เห็นไหมครับว่าถ้าเราเพิ่มไอ้เปอร์เซ็นต์ตรง duty ratio เนี่ย แนวมันจะใหญ่ขึ้น ส่วน ที่ไฟ 120 แอมป์ duty ratio เนี่ย 30% แล้วก็อีกอันหนึงเป็น duty ratio 10% ครับ นะครับ ใครชอบใจให้ผมทำแบบนี้ผมฝากแชร์ไลค์ด้วยนะครับ